อ่าครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกาชากันนะครับ มา ก็เป็นในส่วนของ Lucky Ticket นะครับ ก็ดองไว้สักพักหนึ่งเลย แล้วก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนะ ก็มีประมาณ สามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ใบนะ แล้วก็เปิดไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันให้หมดเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดในส่วนของ Wish นี่ด้วยนะ ก็ดองไว้จากพานะ ทำภารกิจมา อืม แต่ยังไม่ได้อันนี้นะ ไอ ดี วาย Wish เนี่ย ทำภารกิจยังไม่ถึงนะ โอเค ก่อนไปเปิดเนี่ย เดี๋ยวขอกินน้ำยา Buff ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้เลย กินไปสองอันแล้วกัน น่าจะเปิดเกินสิบนาทีนะ มา พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค โลแรกก็ถือว่าเกลือนิดหน่อยนะ อันนี้มันดีอย่างตรงที่มันมีการันตี secret ด้วยนะครับ อ่ะ แต่หลายคนก็น่าจะเปิดกันได้ไปแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้เปิดนะ ก็น่าจะการันตีแล้วนะ จากดวงผมเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะการันตีหรือว่าหลุด rate กันแน่
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead
อุ้ย ตัว mythic มานะฮะ
of everything you know that you could get.
โลนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นตัว shiny หรือเปล่า
Nope.
อ่า เป็นตัวธรรมดานะ โอ้ แย่จัง อยากได้ shiny อยู่เหมือนกันนะ อุ้ย เดี๋ยว อ๋อ <laughs> เป็นตัว mythic นะ ตกใจทำไม นึกว่าเห็นสีแดงนึกว่าได้ตัวสีเขียวนะ แหม เราก็ตกใจไปเกินหน้าเกินตาเลย
Guide your life towards regret.
โอเค โอเค เปิดต่อ
I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a
อุ้ย ตัว secret หลุดนะ โห เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็น shiny เปล่า
Nope.
อืม ไม่ได้เป็น shiny นะ ได้เป็นตัวธรรมดามานะ แต่ว่าตู้ก่อนไอ้ secret ที่เป็นโกโจไม่หลุดนะ พลาดแล้วก็พลาดเลย จะไปซื้อก็หลายล้านเพชรเลยนะตอนนี้ อืม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว ตัวฟรีเปิดได้ secret นะ โอเคเลย
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time.
โลนี้ mythic มานะ มาลุ้นกันนะว่าจะได้ shiny เปล่า
Nope.
ว้ายไม่ได้อีกแล้ว
Patient, make a statement, try to enjoy your life.
โอเค
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing.
อ่า ตอนนี้ตัวหมดแล้วนะ แต่ถือว่าหลุด rate ตัว secret มาให้แล้วนะ เดี๋ยวเอาเพชรแลกอีกสักหน่อย แล้วเอาการันตี mythic ดีกว่านะ secret ก็ไม่ต้องแล้ว แปดสิบใบใช้พันสองเลยเหรอ โอเค แลกมาอีกสามสิบใบแล้วกัน ไม่ใช่สามสิบใบสิ สองร้อยสี่สิบใบ เออ สามพันหกร้อยนะ แลกมาเลย แล้วก็เปิดเอาการันตี mythic นะ โอเค mythic ออกก่อนการันตีนะ มาดูกันว่าเป็น shiny หรือเปล่า Nope. โอ้ ตัวธรรมดาอีกแล้วนะ อืม สุ่มเล่นไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ เอาให้หมดเลย โอเค ก็ถือว่าจบสวยอยู่นะ ได้ตัว secret แบบหลุด rate มานะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตู้ Wish นะฮะ อ่า มา มาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะ โอเคครับ ตอนนี้มีหกสิบอันนะ เปิดได้หกรอบนะฮะ มา เดี๋ยวมาเริ่มเปิดเลย อัดน้ำยา buff เรียบร้อยนะ โลแรก โอ้โห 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 เกลือยับเลยนะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้เปิดแค่โลแรกนะ เฮ้ย เซิร์ฟนี้โคตรดีนะ ตัว secret หลุดมาแล้ว แล้วก็ตัวที่ออกยากที่สุดก็หลุดมานะ โอกาส ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด วันนี้ดวงอย่างมาเลยครับ ล็อกก่อนเลย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ นี่ โอ้โห บอกเลยต้องปั้นสุดแล้วนะ ตัวนี้ เคยเห็นคนใช้แล้วโคตรโกงเลยนะ อืม ชุดตอนใส่ก็แบบ เท่จัดอะ ถ้าได้เป็นตัว shiny ด้วยน่าจะดีนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว ไม่โลภมาก แต่ถ้าได้ shiny ด้วยก็ดีนะ <laughs> โอเค โอเค มา เปิดกันต่อ เอาโห ขัดดวงจริงๆเลย โอเค ผมคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องเปิดช่องเพิ่มนะฮะ รู้สึกขายตัวไปยังไงก็ไม่พอนะตอนนี้ โอเค ก็ซื้อไปเลยแล้วกันเนาะ มา เดี๋ยวเปิดกันต่อฮะ น้ำยาบัฟเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะ มาดูกันครับว่า โลนี้จะได้ตัวอะไรดีๆไหมนะ ตอนนี้ขาด Legion Commander นะฮะ ที่ยังไม่มีนะ มาครับ โลที่สอง โอเค โลนี้เกลือนะ แบบเน้นๆเลย มาครับ โลที่สาม โอเค ได้ตัว shiny มาตัวหนึ่งนะ เป็นตัวแรกเลย โอเค มา โลที่สี่เลย ต่อเลยยาวๆ โอ้ย โลนี้เกลือสุดนะ โลเมื่อกี้ โลห้าต่อเลย อืม โอเค ได้เป็น Legion Assassin แบบ shiny นะ อยากได้ตัวนี้ Legion Commander ยังไม่ได้เลย ไอตัวแรสุดก็น่าจะไม่ออกนะ แต่มาตัวเดียวโลแรกคือแบบ เล่นเล่นซะแบบว่า <laughs> ตื่นเต้นเลยนะ เอาจริง คือแบบว่าเปิดโลแรกก็ได้เนี่ย คือแบบคุ้มแล้วนะ ในหกโลที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ย ได้โลแรกเลยถือว่าคุ้มนะ โอเค Assassin Shiny แล้วก็เกลือเรียบร้อยครับ ไม่ได้ Legion Commander นะ ไม่รู้ว่ามีหินพอไหม โอ้ มีสิบเจ็ดหินนะ เติมน้ำยาบัฟสักเล็กน้อยนะ ไม่ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้น้ำยาบัฟหมดหรือเปล่า ลืมดูด้วยนะ ตอนเปิดโล แต่ชุดมันคือเท่จัดเลยนะตอนนี้ เท่จริงนะเนี่ย โอเค ถือว่าคุ้มแล้วนะ ที่เปิดไปหกโล แจ๋วเลย มา มีสิบเจ็ดอันก็สุ่มให้หมดเลยแล้วกัน บอลเลอร์สาม โอเค เกลือนะฮะ เดี๋ยวมาสุ่มสปิริตต่อนะ มีร้อยเจ็ดอันนะ อันนี้น่าสุ่มได้แบบเพลินๆเลย กิมสันน่าจะเกลือนะ เดี๋ยวเอาอันที่มันกดแล้วมันขึ้นให้ยืนยันนะ แล้วเข้าไปดูว่ามันเป็นบัฟอะไร วิ ดี วาย วันนี้ ศูนย์จุดเจ็ด นะ มันทำให้มีโอกาสติด confuse นะ แล้วทำให้ศัตรูเดินถอยหลังนะครับ cooldown สามสิบ วิ โอเค เอานี้ไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามัน ศูนย์จุดเจ็ด นะ เออ แล้วผมเคยสุ่มได้ Two Spirit รอบหนึ่งนะ แต่เป็นสุ่มกับตัวนี้นะ บูมา ตัวเงินนะ ตอนนั้นจะหา buff ตังให้ ได้ของ rare สุดเฉยเลย <laughs> ผมก็งงเหมือนกัน อะไรกันเนี่ย โอ้ ถ้าจะ craft ของตัวนั้นก็ต้องใช้กระจกนะ ซึ่งผมแทบไม่ลงเลยนะ Hall of Mirror เนี่ย ก็ส่วน Legion Commander เนี่ย เดี๋ยวผมลองดูเดินดูในตลาดดีกว่านะ ว่าขายราคาเท่าไหร่กัน ก็ใช้เงินแก้ปัญหาเลยแล้วกันนะ มีเพชรอยู่ ห้าแสนนะ โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับการสุ่มกาชาในวันนี้นะนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ แต่วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Chance to be ruthless.